สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาอ่านมังงะกันนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านมังงะกันเรื่อง กลับบ้านซักทีเถอะครับ คุณอานุสึ รับชมกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ไปเลยครับ นี่นี่โอยามะ ฉันได้ข่าวว่านายออกมาอยู่คนเดียวใช่ปะ อืม อืม ใช่แล้วล่ะ วันนี้ขอไปห้องนายหน่อยได้ไหม อยากลองทำอะไรหน่อยนะ อืม วันนี้เหรอ ชิ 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 อืม วันนี้คงไม่ได้หรอกอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่จริงนะ นายมีเรื่องอยากจะทำแล้วงั้นเหรอ หรือว่าแกแอบไปมีแฟนแล้วงั้นเหรอ ไอโอยามะ อืม ใช่ ใช่ ใช่แล้วล่ะ มันก็นะ มันก็ อย่างนั้นแหละ ขอโทษทีนะ บางทีกูก็อยากหล่อเท่กับเขามั่งนี่หว่า เอ๋ มีแฟนแล้วงั้นเหรอ <laughs> มีเรื่อง ให้ล้อแล้วที่เรา อะ นั่น สวยแล้วที่เรา คุณอาโนะสึ ทำหน้าตาแบบนั้นมันน่ากลัวนะครับ อย่าโปรดอย่าทำหน้าตานั้นเลย ผมขอร้องละ เอ๋ งั้นเหรอ ก็ฉันเป็นแฟนของนายไม่ใช่หรอกเหรอ ช่วยเรียกชื่อต้นด้วยหน่อยนะคะ นิโกะจัง แบบนั้นน่ะ ไอ้ท่าทีแบบนั้นของเธอมันช่างชัดเจนเกินไปแล้ว นายทำฉันตกใจเลยนะเนี่ย ว่าแต่ฉันไปเป็นแฟนนายตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ หรือว่านายจะรู้สึกแบบนั้นแต่แรกพบเลยงั้นหรอ ถ้าผมก็แค่อยากหล่อเท่เฉยๆเองนะครับ ขายหน้าชะมัดชิบหายเลยตู ไม่น่าเลย แล้วก็นะ ดูเหมือนว่า นายน่ะ นายจะ นายจะตะเลาะนายจะ นายจะทำกับเราไปแล้วด้วยสินะ โห เพื่อน แล้วนายทำกับเธอไปยัง ยังวะ โอ้ ก็นะ ผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ที่โกหกไปอย่างนั้น แต่ก็เถอะ ไอ้คนเถิมๆอย่างนายนะ ไอ้คนเถิมๆอย่างนาย เดี๋ยวก็ต้องโดนเปิดเผยเข้าสักวัน ไอ้ที่นายยังไม่มีแฟนน่ะ อยู่แล้วล่ะ ก็จริงนะ แล้วก็นะ ในห้องนี้ก็มีแค่นายกับฉัน แค่สองคนเท่านั้น อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คงไม่มีผีที่ไหนมาอยู่ด้วยหรอกเว้ย แสดงว่านายก็ต้องมีแค่หนทางเดียวที่จะทำได้สินะ ที่เหมือนที่นายจะทำเหมือนที่นายไปโม้มาสินะ มาทำให้มันเป็นเรื่องจริงกันเถอะนะ อืม อะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าไปนั่น ดูหน้าของนายติมันตลกชะมัดเลย <laughs> ผมผิดเองแหละ ที่ปล่อยให้คุณเข้ามาในห้องผม ฉันขอสัญญาเลยว่าจะทำให้เธอออกไปให้ไวที่สุดเลย ผู้หญิงอย่างเธอนี่มัน